นะอะไร คุณพ่อซื้อรถใหม่ มาขอคอมหน่อยนะลูกใช่ไหม ขาถึงยังเราอะ ดูขา ไหนอันนี้ที่เหยียบมิวสิกใช่ไหม
เออ เล่นไปก่อนกันแล้วกัน เอาขนมใส่รถ
<laughs> อุ้ย โอ้ย สตาร์ทหน่อยดีกว่าสตาร์ทหน่อยไหม สตาร์ทหน่อยไหม
พี่เต๋ามีแหนมมีอะไรยาวๆไหม
เอานะเอานะมิวสิกเอานะจับไว้แน่นนะ เออ
เฮ้ยอยาก
เฮ้ย
ร้องอะไรอ่ะ
ลงไปจับไม่ต้องจับข้างบนจับข้างบนจับบนถูกแล้ว เออ เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปไหมไปซิ่งเปล่า หืม เออ <laughs> ชอบบิด นะเบิ้ลไหมเบิ้ลไหม เอานะ เออ เออ <laughs> ไปป่ะไปซิ่งป่ะ ซิ่งกันป่ะ เนี่ย <laughs> เริ่มกลัวแล้วเว้ยไปพอละ ลงว่ะลูก ไงมันไหม เดี๋ยวเย็นนี้ไปซิ่งกัน เฮ้